มาดูอีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมข่าวสารทางเทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับถอดรหัสพันธุกรรมท่านผู้ชมคุ้นไหมฮะคำนี้แต่ว่าถ้าพูดแบบคำศัพท์ทางการเลยเนี่ยเขาเรียกว่าการแพทย์จีโนมิกส์คำนี้อาจจะเคยได้ยินผ่านหูกันนะครับก็เรียกว่าเป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้อ่านลำดับสารพันธุกรรมนะครับนำไปสู่การวินิจฉัยโรคติดตามอาการแล้วก็ให้การรักษาที่ตรงจุดด้วยนะครับก็จะช่วยเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตได้ล่าสุดท่านผู้ชมอันนี้ถือว่าเป็นข่าวสำคัญเลยนะฮะในวงการแพทย์ของประเทศไทยเพราะว่าโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับลงนามความร่วมมือกับผู้นำด้านจีโนมิกส์ของจีนนะครับเพื่อยกระดับการรักษาผู้ป่วยให้ดียิ่งขึ้นนะครับนี่เขา MOU กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ในฐานะที่เป็นผู้นำด้านการบริบาลสุขภาพระดับโลกและผู้นำด้านการแพทย์จีโนมิกส์ในประเทศไทยนะครับเห็นความสำคัญในการพัฒนาองค์ความรู้ในเรื่องการแพทย์จีโนมิกส์ก็เลยร่วมมือกับบริษัท บีจีไอ เซินเจิ้นจำกัดนะครับ บีจีไอ เซินเจิ้นเนี่ยเป็นบริษัทชั้นนำด้านจีโนมิกส์ของจีนครับสำนักงานใหญ่เขาอยู่ที่เขตหยานเทียน เมืองเซินเจิ้นนะครับแล้วก็ยังมีบริษัท แบงคอกจีโนมิก อินโนเวชั่น จำกัดมหาชนซึ่งก็เป็นบริษัทในเครือของ บีจีไอ Group เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมฮะ โดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับเป็นผู้บุกเบิกด้านจีโนมิกส์ของประเทศไทยนะครับเปิดตัวสถาบันบำรุงราษฎร์จีโนมิกส์ไปแล้วเมื่อกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับ 2566 ซึ่งความร่วมมือกับ บีจีไอ Group ในครั้งนี้เนี่ยก็เรียกว่าจะมาช่วยต่อยอดองค์ความรู้ด้านเวชศาสตร์ เป็นเวชศาสตร์จีโนมิกส์นะฮะนำไปสู่ความก้าวหน้าทางการแพทย์ในด้านต่างๆครับดร.หวังเจียนครับท่านนี้เนี่ยเป็นผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท บีจีไอ Group นะครับบอกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการศึกษาและงานวิจัยให้กับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับแล้วก็มั่นใจด้วยนะครับว่าความร่วมมือนี้เนี่ยจะก่อให้เกิดประโยชน์ทางวิชาการงานวิจัยทางการแพทย์นะครับเพิ่มประสิทธิภาพทางการแพทย์ให้ดียิ่งขึ้นด้วยทาง บีจีไอ เนี่ยเขาหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับว่าจะมีโครงการอื่นๆร่วมกันอีกในอนาคตครับนี่เป็นงาน MOU นะครับก็ถือว่าเป็นการสำคัญที่จะนำการแพทย์จีโนมิกส์เนี่ยมาเชื่อมโยงกับการดูแลรักษาผู้ป่วยเพื่อส่งเสริมดูแลสุขภาพนะฮะแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนได้อย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็สร้างเครือข่ายทางด้านการวิจัยทางการแพทย์จีโนมิกส์ที่เข้มแข็งในระดับสากลต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็นำอัปเดตเรื่องนี้มาให้ได้ติดตามกันนะครับ